สวัสดีค่ะทุกท่านสิริแอดมินเพจ About Myanmar นะคะ และในคลิปนี้สิริจะมาสอน แล้วก็พูดถึงความแตกต่างระหว่างพยัญชนะตัวนี้ตะ และพยัญชนะตัวนี้เจาเว่นปู่ให้ฟังค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือเจาเว่นปู่ จ้า เวน ปู่มีคำอะไรบ้างที่สะกดด้วยตัวนี้ ยกตัวอย่างคำว่า day day อย่างเช่นลาเด ลาเดแปลว่าสวย ใจเด ใจเด แปลว่าชอบซาเด ซาเด แปลว่ากิน ไม่ว่าจะเป็น adjective หรือเป็น verb นะคะ ในภาษาพม่าเนี่ยจะต้องลงท้ายด้วยคำว่า de เวลาสะกดใช้จาเวนปู่ก็จริง เวลาอ่านเนี่ยมันจะกลายเป็นเสียงดอเด็กนะคะ ไม่ใช่ต่อเต่า อ่านว่า de ไม่ใช่แต่ ด้วย ด้วย ด้วยเนี่ยหมายถึง plural นะคะได้คำนามใดๆก็ตามที่มากกว่าหนึ่ง For example ကျောင်းသူတွေကျောင်းသူတွေนักเรียน um, students นะคะที่นักเรียนที่มากกว่าหนึ่ง အစားအစာတွေအစားအစာတွေแปลว่าอาหารต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้อ่านว่าด้วยแต่อ่านว่าด้วยคำสุดท้ายค่ะโจเด โจเดคำว่าโจเนี่ยสะกดด้วยจอเว้นปู่ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เนี่ยจะอ่านว่าโจจะเป็นเสียงตอเต่าค่ะ ไม่ได้อ่านว่าเด โจเด โจเดแปลว่าเก่งค่ะ เนี่ยภาษาพม่าเนี่ยมันมีความแบบยุ่งยากอะไรอย่างนี้เยอะ เวลาที่ซิริสอนภาษาพม่าให้คนไทยใช่ไหมซิริจะรู้สึกแบบโอ้ยเกรงใจจังเลย เออ เข้าใจว่ามันยาก ต่อมาตัวนี้ค่ะ ตะ ตะ สังเกตไหมคะ ตอนที่สิริพูดคำว่าตาเนี่ย ลิ้นทำไมคะ ลิ้นแตะฟัน ตะ แต่ถ้าเจ้าเว้นปู่เนี่ย ลิ้นไม่ต้องแตะฟันนะคะ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ย ตะ ลิ้นแตะฟันค่ะ ตัวอย่างมีอะไรบ้าง ตา ตา ตาแปลว่าลูกชายค่ะ อัตตา อัตตา อัตตาแปลว่า เนื้อสัตว์ ตมี ตมี ลูกสาว ตัว ตัว ตัวเนี่ยมีสองความหมายค่ะ หนึ่งคือแปลว่าฟัน และอีกความหมายหนึ่งก็คือแปลว่าไป สังเกตไหมคะ ทั้งเจาเว่นปู่แล้วก็ต้าเนี่ยมันเป็นเสียงตอเต่า แต่ว่าต่างกันแค่ตรงไหนคะ ระหว่างลิ้นแตะฟันกับลิ้นไม่แตะฟันนะคะ แล้วแค่นั้นยังไม่พอค่ะ เจาเว่นปู่เนี่ย บางตัวบางคำเนี่ยที่สะกดด้วยเตาเว่นปู่เนี่ย เตาเว่นปู่โห accent ไทยมากเลยอะ บางคำศัพท์ที่สะกดด้วยจาเว้นปู่เนี่ยจะไม่ได้ออกเสียงตอเต่านะคะ แต่ว่าจะออกเสียงเป็นตัวอะไรคะดอเด็กค่ะ วิธีฝึกเนี่ยก็มีอยู่วิธีเดียวนะคะ ก็คือฝึกอ่านเยอะๆ ฝึกท่องคำศัพท์เยอะๆค่ะ แล้วจะรู้ว่าตัวไหนเนี่ยจะต้องอ่านเป็นเสียงดอเด็ก ส่วนตัวไหนเนี่ยจะต้องอ่านเป็นเสียงตอเต่า ยุ่งยาก นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคลิปจาเว้นปู่แล้วก็ตะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจ้าจ้าอ่ะจ้าจ้าเนี่ยใช้ตาเว้นปู่นะคะจ้าจ้า